สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถทรงหรูน่าใช้หนึ่งคันครับ Toyota Camry นะครับ มือเดียวป้ายแดง รถปี สองพันเจ็ด นะครับ แต่จดปี สองพันแปด นะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆ ใครที่กำลังเล็งหาเอาไปใช้งานนะครับ คันนี้จัดสดนะครับ ในราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ใครจะผ่อนก็จะตกอยู่ที่เดือนละ ห้าถึงหกพัน นะครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าจะผ่อนกี่ปีเท่าไหร่กันนะครับ ลองเช็คลองชมไปตรวจสอบดูรถทดลองขับนะครับ อยู่แถวมินบุรีนะครับ คันนี้ผ่อนได้นะครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ใครจะผ่อนก็เพิ่มมือเป็น สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สำหรับใครจะตัดสดแค่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับ โทรเจรจาสอบถามไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ หาไว้ใช้งานคุ้มแน่นอนนะครับ คันนี้ทรงดีสีสวยภายในกว้างขวาง สิ่งอำนวยความสะดวกครบครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน Airbag เอ บี เอส Disc Brake กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้า เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า ขึ้นสูงลงต่ำไฟฟ้า พนักพิงก็ปรับไฟฟ้าครับ แอร์ออโต้เย็นทั่วถึง มีแอร์หลังนะครับ ตัวนี้เย็นสะดวกสบาย เอาไว้ใช้งานนะครับ ลองเช็คลองชมดูก่อนได้เลย สวยสมบูรณ์ครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ มีแอร์หลังนั่งสบายครับตัวนี้ ก็อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่อยากจะฝากไว้ในราคา สองแสน ไม่ถึง สามแสน ท่านได้รถออปชั่น ตัวนี้ไปถือว่าคุ้มเลยครับ กว้างขวางนั่งสบายสิ่งอำนวยความสะดวกพอมีภายในใหม่มากครับ ลองชมลองเช็ค ชี้เป้าแล้ว ถ้าใครสนใจจริงนะครับ ไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพได้เลยครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจ เครื่องตัวนี้อึดทนมากๆนะครับ ขนาดติดแก๊สเนี่ย รถสนามบินหรือรถลีมูซีนเนี่ยเขาก็ใช้รุ่นนี้เยอะนะครับ ก็ใช้กันวันละ สองสามร้อย โลก็ไม่พังนะครับ ถึงจะติดแก๊สมันขึ้นอยู่กับการดูแลครับ แล้วต้องบอกว่าเครื่องตัวนี้ต้องบอกว่าอึดจริงครับ ทนจริง และคันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงครับ ใช้ไปประมาณ สองแสนห้าหมื่น กิโลเมตร น้ำมันล้วนด้วยครับ ในราคาไม่ถึง สามแสน แต่ได้ออปชั่น ได้รูปร่าง ได้รูปทรง ได้ความสะดวกสบายกับพื้นที่กว้างขวางของรถเนี่ยครับ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ปรับนู่นปรับนี่ได้หมดครับ สวยสมบูรณ์เดิมบางโรงงาน ไม่มีชน ไม่มีอุบัติเหตุเลยครับ รับประกันโครงสร้าง ถ้าเจอโกหกหมกเม็ดนะครับ คืนเงินให้เลยครับ สองเท่าครับ นี่นะครับ สวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับ ถ้าใครกำลังเล็งหา Camry ปี สองพันเจ็ด สองพันแปด โฉมนี้นะครับ สวยสมบูรณ์แบบนี้ คุ้มหรือไม่คุ้มลองพิจารณานะครับ กับราคาไม่ถึง สามแสน ท่านได้ออปชั่นกับโครงสร้าง ด้วยความแข็งแรงทนทานของเครื่องยนต์ ภายในกว้างขวางสะดวกสบาย คุ้มหรือไม่ ตัดสินใจได้เลยครับ มีไฟส่องสว่าง สี่ ประตูขึ้นลงครบครับ ภายในตกแต่งลายไม้ สวยๆ เดิมๆมาจากโรงงานแบบนี้นะครับ ต้องเรียกว่า อึดทนจริงๆครับ ผมเคยใช้รุ่นนี้ สองถึงสาม ปี ติดแก๊สวิ่งวันละ สองถึงสามร้อย โล ไม่มีพังครับ ขึ้นอยู่กับการดูแลครับ การเอาใจใส่ นี่รถบ้านแท้ มือเดียวป้ายแดง เข้าศูนย์ทุกระยะ วิ่งไปแค่ สองแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ถือว่าน่าสนใจมากๆ ก็เลยอยากจะฝากไว้นะครับ สำหรับสมาชิกที่กำลังเล็งหารถไว้ใช้งานนะครับ คันนี้ก็จะเหมาะกับข้าราชการหรือวัยผู้ใหญ่วัยทำงานได้หมดเลยครับ เป็นรถครอบครัวก็ได้ครับ เพราะมันขนาดกว้างมากครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อครับ เดิมบางโรงงานทุกจุดนะครับ ลองเช็คลองชม ถ้าถูกใจเข้าตา ไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพ ก็จะมั่นใจเอารถไปใช้ได้อย่างสบายใจ พาไปเช็คที่ศูนย์ได้เลยครับ เพราะเป็นมือเดียวป้ายแดง